ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้นะครับภาพบรรยากาศนะครับ ที่เกิดเหตุนะครับ ตอนนี้นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ เจ้าหน้าที่กำลังเร่งให้การช่วยเหลือนะครับ และก็ทำงานอย่างตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าสื่อมวลชนนักข่าวทุกสำนักครับ เร่งเกาะติดสถานการณ์นะครับ เหตุการณ์ อาคารตึกถล่มนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่า เจ้าหน้าที่นะครับ ยังให้การค้นหาอย่างต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะติดตามสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านนะครับ ชมภาพบรรยากาศนะครับณตอนนี้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ถนนนะครับ ก็จะปิดเหลือแค่1เลนนะครับ ตอนนี้นะครับ ที่สามารถให้รถนะครับวิ่งเข้าออกได้เพียงแค่1เลนนะครับ สำหรับนะครับท่านใดที่จะเข้ามาที่เกิดเหตุนะครับ จะต้องมาที่กองอำนวยการนะครับ เพื่อเซ็นชื่อนะครับ จุดตรงนั้นนะครับ แจ้งว่าท่านใดนะครับ ที่จะเอารถเข้ามานะครับ ที่เกิดเหตุนะครับ จะต้องผ่านจาก จุดคัดกรองกองอำนวยการนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ผู้สูญหายนะครับ ก็ยังคงมี 72 ร่างนะครับ ตอนนี้นะครับก็ยังค้นหาไปเรื่อยๆนะครับ รายงานเพิ่มเติมนะครับ พบร่างผู้เสียชีวิตนะครับ ทั้งหมด 15 ร่างนะครับ ยังคงเหลือ ร่างที่ยังสูญหายอยู่นะครับ ยังไม่พบ ยังคงอยู่ในซากอาคารตึกแห่งนี้นะครับ ซึ่งห่างจากตรงนี้ไม่ไกลนะครับ เราอยู่ศูนย์พักพิงนะครับ ของแก่งจอมพลังนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ก็จะมีศูนย์บริการช่วยเหลือนะครับ ของผู้ประสบภัยนะครับ และชาวเพื่อนบ้านนะครับ นี่นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็เอาใจช่วยนะครับ และเป็นกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่นะครับ และผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ให้พบเจอนะครับทุกร่างนะครับ ไม่ว่าจะ เป็นร่างที่ไร้วิญญาณแล้วนะครับ หรือยังมีลมหายใจอยู่นะครับ ทางเราจะเกาะติดสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ กับช่อง YouTube ข่าว channel thailand นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ชมภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม